กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะก็มาพบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแรมก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งรถเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเข้ามาเอาเครื่องเนาะมาแล้วก็รับเบิ่งรับชมกันเลย
ให้มันสัก จากก่อนอย่าปลดหมวกได้อย่าปลดหมวกเด้เขาเห็นหัวล้านได้
เสิร์ชเด้ <laughs> เจ้าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ
มันเอามือยอกถึง
เพิ่นออกมาเพิ่นเอา
เดี๋ยวไป
หินเนาะเอายางเนาะพี่น้องเนาะออกไปเฮ็ดทางอยู่นอกเนาะ
นักหลังหลายหยกล่อหนาได้หน่อยจ้ะ
<laughs>
สองคนหนูจัก
ออกไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางแลพ่อพี่น้องเนาะ
นี่ก็ 400 เม็ดละ
200-300
<laughs> ซ่อมแซมทางเนาะ
ใส่กล่องนะแม
แถวนาบัวพู้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
่ เฮ้ย โอ้เงียนใส่กล่องโอ้
<laughs>
บัดนี้เงินสมปูใส่ช้ำเนาะ ยิ้มมันรอแล้วเฮ้ยเข้ากล้องเลย
ไอ้เมีย ลิ้นใส่กล่อง
เนาะ <laughs>
พอแล้วซะไปคนร้ายมันเข้าไปหาอันนั้นหมดอ่ะ
ได้แล้วกันเลย
พอครับ
ส่วนหินส่วนทรายเด้เนาะพี่น้อง เข้าเวียกเข้างานเพิ่นเนาะ
เมื่อยช่วยหินนำกันเด้อ
<laughs> เด้อๆ <laughs> หินเอาทรายเนาะ ซ่อมแซมทางแถวนาบัวพู้นเด้นี่
ที่ได้เติมหลายรถเติมลมพร้อมอยู่เวลานี้
แคมป์เพิ่นก็อยู่แถวอันนั้นเนาะพี่น้องเพิ่นย้ายออกไปเนาะ อยู่แถวโค้ง บ้านนาเมืองกลายไป
มันย่างไทยนะมันความมัน ย่างเวียดเมื่อปี
เนาะพี่น้องเนาะกลายไปน้อยหนึ่งเนาะ ใกล้โค้งบ้านนาเมืองเนาะ
ย่างไทยมันอ่อน
ยังหนาอยู่เลย
นะอ๋อ
เนาะ เพิ่นเอายางเรียบร้อยเด้อโชคดี
ไปไป
<laughs> โชคดีโชคดี สิออกไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง <laughs>
โอ้ยเห็ดบนนังเปื้อนแล้วหมอนี่
<laughs>
โอ้
กระทังย่างมาเลย กระทังย่างต่อยเนาะ
โอ้ยถึงมือเปื้อนแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
เพิ่นกันยันได้อพ่อน้องเพิ่นมาเอาเนาะเอาเครื่องเอาของเด้อ
แล้วกินเลยคือถ่ายอะไรแคบมาไปปั่นทีนี้
<laughs>
เมื่อก่อน
เลยโชคดี ใจ
ไปใช้แล้วมือหน่อยรับสบาย
รับแล้ว รับเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เพิ่นเคลื่อนแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นไปแล้วเนาะเพิ่นออกไปนอกเนาะ <laughs> นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นมาเอาหินเอาแห่ทรายเนาะ ไปตาบทางและยางมาตอยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่นอกเนาะ ว่ายเพิ่นเข้ามานี่จะเป็นแคมป์นอกเนาะเพิ่นอยู่แคมป์กองทางเนาะพ่อพี่น้องอยู่นอกเนาะส่วนสแลมอยู่เส้น ในแคมป์สมแปงอยู่ในเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้ามาแต่เช้าๆพุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาเอายางเนาะตอนเพิ่นเอายางสแลมก็ยังบ่ได้ถ่ายถ่ายบ่ทันเนาะพ่อพี่น้องเพราะสแลม หาเอาลูกอยู่เนาะ เอาเพิ่นนอนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอารับใช้กับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพ่อแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ อยู่ในก็เพิ่นก็ซ่อมแปลงรถเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้เนาะก็บ่อยู่ได้เซาคือกันเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น พักแต่มื้อวันศีลเนาะพ่อพี่น้องเนาะวันศีลเพิ่นสิพักเนาะ พักมื้อวันศีลใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเพิ่นสิบ่เฮ็ดงานเนาะ แล้วพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถโลตัวนี้เนาะรถโล สีขาวนี่เนาะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิซ่อมแซมตัวนี้เนาะพี่น้องสิเช็คเนาะ รถโลคันนี้เนาะ เพิ่นสิเช็ครถโลเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เพิ่นม้างเครื่องออกมาเรียบร้อยเนาะกองนี้เนาะเอาไปเบิ่งด้านหลังกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะด้านหลังเพิ่นเนาะเพิ่นม้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นไปเอาเครื่องเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปจอดหม้อน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแย่หม้อน้ำเนาะ อนามัยเนาะอยู่เทิงเพิ่นเนาะเทิงอู่เนาะพี่น้องเนาะสแลมมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ก่อนเนาะเพราะลูกสแลมเพิ่นรับเนาะสแลมก็อยู่เป็นหมู่เพิ่นเนาะอยู่ไปไกลบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นรับเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นม้างหม้อน้ำขึ้นไป แปลงไปจอดเนาะพี่น้อง อยู่เทิงเนาะ ไปเป่า เนาะพ่อพี่น้อง มีวิธีของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเฮ็ดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หม้อน้ำนี่ น้ำมันใกล้ๆกันพ่อพี่น้องนี่เนาะ จากรถเนาะ ท่อเพิ่นก็ถอดออกเรียบร้อยเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะถอดออกแต่นี่แหละเนาะท่อเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดตัวนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ เพิ่นรอหม้อน้ำมาเนาะขึ้นไปเพิ่นถึงไปเฮ็ดในอู่อยู่เทิงพู้นเนาะ สแลมมาถ่ายก่อน พ่อพี่น้อง รถเครื่องรางเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใบพัดเพิ่นเนาะพี่น้องใหญ่เลยเนาะ เนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมากองไว้นี่ก่อนนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะ นี่ก็ท่อเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องท่อเพิ่นก็มากองอยู่เนาะ กองเอาหย่อไว้นี่เนาะ นี่เนาะ <laughs> นั่น รูปทรงเนาะ รถโลรถบ่ทางคันนี้เนาะเพิ่นสิเช็คมื้อนี้พ่อพี่น้อง มาออกเป็นที่เรียบร้อยเบิ่งใกล้ๆเลยนี่เนาะ นี่เนาะ นี่พ่อพี่น้องอะสแลมก็ยังฮู้เด้ค่ะสแลมฮู้จักดิ เครื่องอะไรตัวใดเป็นตัวใดนี่สแลมสิเว้าให้พ่อพี่น้องฟังเนาะพ่อพี่น้อง เทิงห้องขับเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถคันสีขาวคันนี้เนาะ รถโล03พ่อแม่น้องเอ้ย ไก่ก็มากินฟองน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไก่ก็แล้วเนาะกระลบกบเกียบอยู่เนาะ <laughs> แถวนี้นะ รถโลคันสีส้มนี่หาใช้งานได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เนาะ เพิ่นจะมาเช็คเพื่อ ความแน่นอนบางอย่างบางสิ่งเนาะเพิ่นเข้ามาเนาะตัวที่ บ่คักปานใดเพิ่นก็เช็คคืนอีกเนาะ หักแล่นได้แหละเนาะสุก่อนหันสแลมถ่ายลงหาเพิ่นโลได้แหละเนาะ คลิปย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อไผ อยากเบิ่งเนาะพี่น้องคันอยากเบิ่งก็ย้อนหลังเบิ่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่าสแลมเอาลงเทื่อหนึ่งแล้วเนาะคันสีส้มๆนี่เนาะ เพิ่นโลแล้วเบิ่งแล้วเนาะเพิ่นโลให้เบิ่งแล้วเนาะท่านนี้เนาะสแลมถ่ายลงแล้วเด้ เนาะ พี่น้องพ่อพี่น้องเนาะ วันนี้ใช้งานอยู่ตอนนี้ก็เนาะ รถโลอยู่ในบริษัทนี่หลายคันนะพ่อพี่น้องเนาะ มีรถโลมีรถเกตเนาะ รถเกตทางก็มีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มีรถหลายชนิด พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่เนาะ เกี่ยวกับการเฮ็ดทางเลยเนาะพ่อพี่น้องมีครบหมดเลยเนาะ เฮ็ดทางหรือว่าสร้างทางหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เมื่อเช้านี้จุอ้ายเพิ่นเข้ามาเอาส่วนเอาหินเอาทรายอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เลยมาถามเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกรายละเอียดเนาะ แคมป์หาที่เพิ่นย้ายออกไปหาเพิ่นว่าเนาะ ย้ายออกไปบ้านโค้งบ้านนาเมืองนะพ่อพี่น้องเนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนี่แหละเนาะ โค้งกลายไปประมาณ50เพิ่นว่า50กิโลเพิ่นว่าสิเนาะ เพิ่นบอกรายละเอียดเนาะอ้ายเพิ่นบอกเนาะเช้านี้เนาะ เพิ่นว่ามีครบเบิดอยู่หั่นน่ะเพิ่นว่าสแลมเลยอยากหัวอยู่เพิ่นน้องมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นว่า บ่จักคนบ่จักผีเพิ่นว่า ครบเบิดเพิ่นว่า <laughs> อ้ายเพิ่นเว้าเช้านี้เนาะ ก่อกวนแล้วเพิ่นว่าอยู่นอนก็บ่เป็นอันหลับอันนอนเลยเพิ่นว่า เนาะเพิ่นว่าจังซี้แหละพ่อพี่น้อง ก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะผู้ใด บ่เชื่อในด้าน ไสยศาสตร์ก็ ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะที่เว้าเรื่อง ผีเรื่องสางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขึ้นกับการเชื่อของส่วนบุคคลเนาะพ่อพี่น้อง ผู้เชื่อผู้บ่เชื่อเนาะ เพื่ออยู่กลางเว้นเขาเจ้านั่งกินข้าวเขาเจ้านั่งพักผ่อนยามบ่ายๆเนาะพ่อน้องเพิ่นเว้าเนาะ แก่นี่คือแก่แก๊สดังกระตาดกระตาดนี่เพิ่นว่าเนาะ แก่กระตุกแก่แก๊สเนี่ยพ่อพี่น้องเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ถิ่มปุ๊ถิ่มปุ๊เพิ่นว่าค่ะเพิ่นนอนเพิ่นเสือบเนาะ นอนพังเนาะพ่อพี่น้อง เราช่วงลมเมื่อกี้นี่ก็ได้พายุมากี้นี่เนาะเพิ่นว่า เข้มกะฮักพ่อแม่น้องเอ้ยเนาะฮักทับเกือบคนตายเนาะเพิ่นว่าหาบ่มีไผเนาะบ่มีไผเจ็บอิหยังเนาะ มีแต่เล็กน้อยเนาะพ่อแม่น้องเนาะบ่มีไผเสียชีวิตเนาะเพิ่นว่า ตอนพายุมาแรงๆว่าสิเนาะ ตูบเพิงพ่อแม่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยได้เฮ็ดใหม่อีกเพิ่นว่าเนาะ ก็อยู่วังเก่าเนาะบ้านนาเมืองเนาะ คงบ้านนาเมืองนั่นแหละเนาะพ่อแม่น้องแต่เก่าหั้นอยู่พี่เส้นทาง ขึ้นเวียงจันทน์แต่เก่าเนาะพ่อแม่น้องแล้วเพิ่นย้ายลงไปพุ่นเนาะไปแถวพู้นแหละเพิ่นไปเฮ็ดทางบ้านนะแถวนาบวบเนาะพ่อแม่น้องตอนนี้เนาะซ่อมแซมแถวนั้นเนาะ <laughs> มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เติงเนาะ แปลงรถเนาะ นี่พ่อพี่น้องเนาะ ยางคันสีเขียวนี่แหละพ่อพี่น้องเพิ่นมาเอายางเนาะเช้านี้เนาะ ยางสองพุ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเป่งเอาเนาะไป ออกไปเกี่ยวกับเวียกเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นแล้วเนาะ ช่วงพายุมาแห้งๆอยู่ในแคมป์นี่ก็นั่นได้คือกันได้พ่อพี่น้อง ในแคมป์มอสแลมอยู่นี่ก็เนาะลักเสาไฟฟ้าเนาะ เดือนหลังแล้วพ่อพี่น้องเนาะผ่านมาได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะเดือนกว่าเนาะ ลักไฟฟ้าอยู่ในแคมป์นี่เนาะหักครึ่งเลยเนาะพ่อพี่น้องลงเนาะ ห้องน้ำก็ ทับห้องน้ำเนาะมุนเอาหยะเนาะ <laughs> ห้องน้ำมันเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะห้องน้ำก็ได้ เพิ่นซ่อมแซมใหม่แล้วเนาะ ลักเสาไฟก็ติดตั้งเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ผ่านมาแล้วเนาะอันนี้เนาะสแลมเว้าให้ฟังเนาะเว้าเรื่องพายุสแลมก็เลยเว้าให้ฟังเลยเนาะ ก็บ่มีไผบาดเจ็บหยังเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ากลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนลมแห้งฟ้าแตกตึมตามตึมตามเนาะ ฟ้าท้องฟ้าเนาะจะเป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะ พายลมพายุแห้งอะไรได้พี่น้องเนาะของเดือนหลังพุ่นเนาะ ผ่านมาได้เดือนปลายเดือนกว่าเนาะ ตอนแรกก็จนย่านได้พ่อแม่น้องเอ้ยเนาะพายุก็ได้ ยามเพิ่นมาก็มาแห้งอะไรเนาะ บ่เคยแต่เกิดมาเพิ่นก็เห็นเมื่อตอนนั้นแหละเนาะ จนย่านเลยพ่อแม่น้องเอ้ยพายุ ซ้ำกลางเว้นสแลมส่องออกมาในปองเนาะ ผ้าแตกเด้พ่อแม่น้องเนาะผ้าเหลืองผ้าหยังหั้นนะจนซ้ำกลางเว้น จนย่านพ่อแม่น้องเอ้ย ไก่ก็ฮ้องกะงะกะงะ <laughs> ลูกชายก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ตาเอ้ยตื่นได้นั่นแหละ นอนบูดเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ตื่นเนาะ <sighs> ตื่นเสียงไก่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงไก่เสียงกายแล้วเนาะเพิ่นตื่น